มาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่มาแล้ว ทุกคนเอาใหม่อีกรอบ เอ้ย สวัสดีทุกคนคือคิดถึงกันไหม คิดถึงคิดถึงทุกคนมากๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมากใช่ปะแบบหลายเดือนไม่เดือนหนึ่งประมาณ
นี่นะสีเลย
โดนตกมานานแล้วอุ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวห้อง เออ
ไลฟ์เดือนละครั้งใช่ไลฟ์เราเป็นแบบ
เดี๋ยวรอรออีกรอบเอาตรงไหน
limited edition
เอาแบบปลายปลายผมมันต้องควรออกแบบเขียวๆหน่อยเว้ย
<laughs> สอบปลายภาคแล้วขอกำลังใจหน่อยสอบปลายภาคเหมือนกัน final สอบพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าถามว่าอ่านหนังสือไหมก็ไม่นะคะ อืมเข้าเรียนก็ไม่ค่อยเข้าเรียนนะคะ
สีเดียวกันปะ
เราเรียนเนี่ย
ขี้เกียจทำงาน
หนูสัญญาว่าหนูจะไม่เขย่าเลย
ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องทำงานนะเข้าใจไหม
หนูโง่เอง
หาเงินมาหาหนู มาโดนตกในไลฟ์นี้เฉยงงเลยโดนตกเฉย มินไปมหาลัยสนุกไหม <laughs> หนูไม่ได้อยู่มหาลัยค่ะทุกคน <laughs> พี่ชอบหนู <laughs> หนูก็ชอบพี่เหมือนกัน
พี่ครับคิดว่า
หิวอะทุกคนทำไงดีอะ เทเวอร์ทั้งชุดทั้งผมทั้งคนบ้า
แต่ว่าคิวเลยนะก็เลยแบบเป็นเจ้าของ
น่ารักจัง เป็นแฟนกันไหมถ้าตกลงให้หายใจออก เรียนออนไลน์เครียดไหมไม่เครียดค่ะเพราะไม่ได้เรียน ไม่ได้เข้าเลยก็เลยไม่เครียด
พูดแปลกอ่ะ เพื่อนเราแปลกอ่ะตัวเอง
หมอดูบอกว่าจะได้คนใส่เสื้อสีชมพูลายเขียวเป็นแฟน นี่ไม่ใช่ชมพูลายเขียวนะคะนี่เป็นชมพูแล้วก็ขีดแดงแล้วก็จุดเขียวค่ะ มีไลฟ์ไหนที่ไม่แปลกบ้างไทยไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูว่ามันก็แปลกทุกไลฟ์หรือเปล่า แต่หนูจะหยุดแปลกแล้วค่ะหนูจะเป็นคนสวยค่ะหนูจะ ทำตัวปกติค่ะ มินแปลกแล้วมีเสน่ห์เฮ้ยบ้าบ้า บ้า หนูเลออะทุกคน ใครนอนละเมอในรุ่นสาม ทุกคนค่ะ ทุกคนละเมอค่ะ
ใช่เปล่ามีเองคนเดียวเปล่า
<laughs> ไม่ค่ะพี่พีก็ละเมอพี่เอิร์ธยังเคยเลย
เอ้ย ใส่ร้ายป้ายสี ใส่ไข่
หนูพูดความจริงทุกคนต้องเชื่อหนู มินนอนท่าแปลก
ตื่นขึ้นมาเจอเจอคนมาแบบว่า ทำหน้าหล่อใส่ งงมากตื่นขึ้นมาเก๊กหล่อหน่อย ฉันก็งงไอ้ทำใส่ฉันทำไมวะ นอนท่านี้ งงมาก
ทุกคนคือมันไปเองไม่รู้คือตอนแรกอ่ะก็นอนนอนเฉยๆนอนนอนอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นมาท่านี้งง อืมอืมไม่ขำละ เมื่อไหร่จะหมดเวลาเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
เอ้า
ขำเหนื่อยอะ เล่ามาซิว่าละเมอยังไง พอจะมีเวลาสักสามวันไหมคะ
อุ้ย ปกติเขาไม่เล่าเรื่องตัวเองละเมอกันนะมีน
จะเล่าเรื่องพี่เอิร์ธละเมอค่ะ
เอาเล่ามาไหน
ขอนึกก่อน โดนมีนตบแย่แล้วแย่แล้ว พูดคำเมืองเป็นหมายคนเชียงใหม่
เกลียดหนึ่ง
สวัสดีเจ้า
เกลียดแล้วหนึ่ง เฮ้ยพรุ่งนี้มีไหมอะ
เปิ้ลฮักตั๋ว แต่ก็เปิ้ลก็ฮักตั๋วเน้อ
รอรอดู
เปิ้ลเปิ้ลก็ฮักตั๋ว เหมือนกัน เน้อ เปิ้ล น่าฮักบอก
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม